จะเป็นยังไงเมื่อหนุ่มน้อยชาวยิวที่ต้องแยกจากครอบครัวเพื่อหนีสงครามไปซ่อนตัวจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และต้องไปอยู่ที่ชนบทกับเพื่อนพ่อที่นั่นเขาได้พบกับเด็กวัยไล่เลี่ยกันแต่ทว่าวันหนึ่งเรื่องทุกอย่างกลับแย่ลงเพราะเขาเองดันเข้าไปยุ่งเรื่องที่เขาไม่ควรจะเข้าไปยุ่งกราบสวัสดีครับผม Dopee1984 หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Edges of the Lord การหลบหนีไปซ่อนตัวที่บ้านใหม่ของหนุ่มน้อยในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ผมเพื่อไปถึงแสนซับไวๆด้วยนะครับโอเคไปกันเลย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ขณะที่นาซีขยายอำนาจเข้ายึดครองโปแลนด์โลเมกหนุ่มน้อยวัย สิบสอง ปีชาวโปแลนด์เชื้อสายยิวผมขอเรียกว่าพระเอกก็แล้วกันนะครับเขาเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างร่ำรวยผลกระทบจากสงครามทำให้พ่อของโลเม็กซ์ต้องทำทุกทางให้โลเมกรอดจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และทางเดียวที่จะรอดคือต้องส่งเขาไปซ่อนตัวอยู่กับเพื่อนเก่าของเขาเองที่อาศัยอยู่ที่ชนบทเพื่อเตรียมตัวไปอยู่ที่นั่นพ่อของโลเมกได้สอนศาสนานิกายคาทอลิกให้เขาเพราะคนที่นั่นนับถือนิกายคาทอลิกกันทั้งนั้นเขาจึงอยากให้ลูกเขาจำเป็นต้องเข้ากับคนที่นั่นให้ได้และต้องเรียนอย่างเข้มงวดชนิดที่ว่าต้องโหนอยู่บนราวในตู้เสื้อผ้าจนกว่าจะท่องบทในคัมภีร์ถูกต้องเวลาแห่งการแยกจากกันมาเร็วแบบไม่ทันที่หนุ่มน้อยตัวเล็กจะทันได้ตั้งตัวเพื่อนพ่อก็มารับเขาแม้ว่าเขาจะไม่อยากแยกย้ายจากครอบครัวร้องไห้กอดแม่และขอร้องพ่อว่าเขาจะอยู่ที่นี่ต่อแต่พ่อก็ต้องจำใจให้ลูกไปเพราะมันจะปลอดภัยกับตัวเขาเองมากกว่าเพื่อนพ่อก็ให้เขาไปซ่อนในถุงมันฝรั่งและเอาเขาไว้หลังรถม้าเพื่อตบตาพวกทหารนาซีระหว่างทางเขาก็ได้เห็นชาวยิวคนหนึ่งผ่านรูกระสอบชาวยิวคนนี้กำลังจะถูกยิงแค่เดินผ่านมายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสักนิดทั้งคู่ก็ได้เดินทางมาถึงที่ชนบทคนแรกที่พระเอกเจอคือบาทหลวงประจำหมู่บ้านพวกเขาแวะทักทายกันอยู่แป๊บหนึ่งและเดินทางต่อเมื่อถึงกลางหมู่บ้านชาวบ้านก็ออกมาดูว่าเพื่อนพ่อเนี่ยพาเด็กที่ไหนมาด้วยเพื่อนพ่อเลยโกหกไปว่าเป็นลูกของญาติที่บ้านโดนระเบิดเลยต้องมาอยู่ที่นี่สักเดือนสองเดือนเพื่อรอพ่อแม่เขามารับที่บ้านของเพื่อนพ่ออาศัยอยู่ด้วยกันสี่คนมีเพื่อนพ่อและก็ภรรยาของเขาและลูกชายสองคนคนโตมีชื่อว่าวาเด็กซ์เขามีนิสัยที่ค่อนข้างขี้หัวร้อนอยู่พอสมควรครับส่วนคนเล็กชื่อว่าโตโร่นิสัยต่างจากพี่ชายลิบลับเขาใจดีและเป็นเด็กที่ฉลาดดูเหมือนว่าวาเด็กซ์จะไม่ค่อยชอบขี้หน้าของพระเอกเท่าไหร่เขากลัวว่าพระเอกจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ครอบครัวเขาเพราะทันทีที่มาถึงพระเอกก็โดนวาเด็กซ์ต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยการขว้างไม้หน้าสามใส่เข้าให้ไอ้เจ้าวาเด็กซ์เลยโดนพ่อมันเบิร์ดกระโหลกไปหนึ่งทีทั้งห้าก็ล้อมวงกินข้าวมื้อแรกด้วยกันพ่อสั่งให้วาเด็กซ์นำสวดอธิษฐานก่อนกินแต่เขากลับสวดไม่ได้ผิดกับพระเอกที่สวดคล่องปื๊ดนั่นก็ยิ่งทำให้วาเด็กซ์เหม็นขี้หน้าเข้าไปอีก ทางด้านของหนูน้อยโตโร่กลับไม่คิดแบบนั้น เขาถูกชะตากับพระเอกมากๆ เลยชวนไปดูหมูที่บ้านที่เขาแอบเลี้ยงไว้ในห้องใต้ดิน เพื่อนพ่อและโตโร่เตือนพระเอกว่าอย่าให้ใครรู้ว่าที่บ้านนี้แอบเลี้ยงหมู เพราะถ้าเรื่องรู้ถึงหูของทหารนาซีแล้วก็ได้โดนยิงตุยเย่กันหมดแน่ๆ วันต่อมาวาเด็กซ์โตโร่และเด็กในหมู่บ้านอีกสามคนไปเล่นน้ำด้วยกัน พระเอกอยากรู้อยากเห็นเลยไปแอบดู และได้รู้ว่ามาเรียสาวน้อยเพียงคนเดียวในกลุ่มนี้ เธอเป็นแฟนของวาเด็กซ์มองไปมองมาเลยโดนเด็กแถวบ้านที่ดูท่าทีเหมือนจะโตกว่าเขาพ่อหนุ่ม skinhead กับเพื่อนจอมปากร้าย ทั้งสองเดินตรงมาที่พระเอกกะจะจับพระเอกแขวนเล่น แต่วาเด็กซ์ก็บอกให้ปล่อยเขาไป แล้วฉันจะลงโทษเขาเองโดยการจับเขาไปขังในเล้าหมูแทน สองพี่น้องกลับมาที่บ้าน พ่อถามว่าพระเอกหายไปไหน เจ้าโตโร่ผู้ไร้เดียงสาก็บอกไปหมดเปลือกเลยครับ ว่าพี่ชายเองที่จับขังไว้ในเล้าหมู พ่อเลยบอกให้ไปพาเขาออกมาวาเด็กซ์หงุดหงิดมากที่พ่อเข้าข้างพระเอกเลยพุ่งไปลากตัวเขามา และปล่อย ulti ใส่กันอย่างนัว ดีที่พ่อเข้ามาห้ามและแยกทั้งสองออกจากกันก่อน พ่อเลยบอกให้ทั้งสองนอนด้วยกันไปซะวันนี้ ตกดึกทั้งคู่ก็ยังทะเลาะกันไม่หยุดไม่หย่อนครับ โตโร่เห็นแล้วน่าจะกลัวเลยเถิด เลยบอกให้พระเอกมานอนที่เตียงกับเขา ระหว่างนั้นทั้งสามก็ได้ยินเสียงพ่อกับแม่กำลังโจ๊ะพึมๆกันอย่างดุเดือด แต่โตโร่กลับคิดว่าแม่ร้องแบบนี้ เพราะว่าแม่ฝันร้ายต่างหากลา และแล้ววันอาทิตย์ก็มาถึง พระเอกจึงได้ไปโบสถ์พร้อมกับทุกๆคนในหมู่บ้านเป็นครั้งแรก เขาค่อนข้างกังวล เพราะจะต้องเจอกับเด็กทุกคนในหมู่บ้านดูเหมือนว่าคนอื่นๆยกเว้นโตโร่จะไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ อย่างมาเรียก็แกล้งให้เขานั่งทับสตรอเบอรี่ซะงั้น บาทหลวงก็เทศสั่งสอนไปตามปกติ และได้แจ้งว่าเด็กๆที่ยังไม่ได้รับพิธีศีลมหาสนิทจะต้องเรียนคลาสคาทอลิกกับเขา ซึ่งนั่นก็รวมถึงพระเอกด้วย บาทหลวงขู่ว่าถ้าพวกนายไม่ยอมมาเรียนเจอดีแน่ เล่นเอาพวกเด็กๆเซ็งกันเป็นแถว วันต่อมาเด็กๆทั้งห้าคนก็ต้องไปเรียนตามคำสั่งของบาทหลวงพระเอกนี่โดดเด่นมากเลยครับ พ่อเขาสอนมาอย่างดี ทำให้พระเอกจำคำสั่งสอนในคัมภีร์ไบเบิลได้เกือบหมดเลย ระหว่างที่เด็กๆกำลังเดินเล่นกับบาทหลวงอยู่นั้น หนุ่ม skinhead ตัวแสบวิ่งมาหน้าตั้งมาตามบาทหลวง เพราะทหารนาซีได้เข้ามาจับพ่อแม่ของมาเรียที่แอบเลี้ยงหมู เลยจับพวกเขาไว้ บาทหลวงรีบวิ่งไปที่นั่นทันที เขาขอร้องให้พวกทหารปล่อยพ่อแม่ของมาเรียไป ถ้าอยากได้หมูก็เอาไปให้หมดเลย แต่อย่าฆ่าพ่อแม่ของมาเรียเลยทหารนาซีเลยเล่นลิ้นกลับด้วยการบอกให้บาทหลวงไปจับหมูให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด ถ้าจับได้จะไว้ชีวิตพ่อแม่ของมาเรีย ให้เวลาตัวละหนึ่งนาที บาทหลวงก็ต้องทำตามทันทีครับ แต่เวลาแค่หนึ่งนาที บาทหลวงไม่สามารถจับหมูไว้ได้ พ่อแม่ของมาเรียก็เลยโดนยิงตุยเย่ไปต่อหน้าต่อตาบาทหลวงเลยล่ะครับ ฉากนี้เศร้ามากๆ รวมทั้งเด็กๆและมาเรียที่แอบดูอยู่หลังพุ่มไม้ด้วยหลังจากนั้นบาทหลวงก็เลยลงโทษตัวเองที่ไม่สามารถช่วยสองคนนั้นไว้ได้ โดยการเอาแส้ฟาดหลังตัวเองจนน่วม หลายวันต่อมาระหว่างที่เด็กๆเดินไปเรียนที่โบสถ์พ่อของเด็กหนุ่มสกินเฮดก็ได้ขี่จักรยานผ่านมาและถามพระเอกเรื่องครอบครัวของเขาซึ่งเขาก็ตอบไปแบบที่เพื่อนพ่อให้ตอบพ่อของเจ้าหนุ่มสกินเฮดก็บอกว่าไม่น่ามาอยู่ที่นี่เลยน่าจะอยู่กับครอบครัวนั่นแหละเอ็งไม่น่ามาเป็นภาระให้กับคนครอบครัวนี้เลยนั่นทำให้พระเอกรู้สึกน้อยใจในโชคชะตาของตัวเองเอามากๆส่วนการเรียนวันนี้บาทหลวงให้ทุกคนเล่นเกมเกมหนึ่งเขาเขียนชื่อนักบวชลงไปบนไม้ให้เด็กจับฉลากและศึกษาเรื่องนักบวชคนนั้นและปฏิบัติตามนักบวชด้วยพอมอบหมายงานเสร็จบาทหลวงก็ออกไปเพื่อให้เด็กๆเรียนรู้นักบวชที่พวกเขาจับได้ด้วยตัวเองแต่ยังไม่ทันพ้นประตูโตโร่ก็ไม่รู้คิดอะไรตะโกนบอกบาทหลวงว่าวันนั้นบาทหลวงเกือบจะจับหมูได้อยู่แล้วพร้อมแสดงท่าทางประกอบไปอีกภาพนั้นทำให้มาเรียนึกถึงวันที่พ่อแม่ของเธอโดนทำร้ายเธอเลยวิ่งหนีออกมาเด็กๆทุกคนตามออกมาวาเด็กซ์ดันปากเสียพูดไล่มาเรียพร้อมให้เหตุผลว่าผู้หญิงไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นเกมแบบนี้มาเรียโกรธมากและบอกว่าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นโตโร่เลยเสนอว่าให้ใส่ชื่อพระเยซูลงไปในเกมด้วยจะได้สมบูรณ์แบบตอนแรกวาเด็กซ์ไม่เห็นด้วยแต่โตโร่ก็เถียงจนเขาจำต้องยอมตัดความรำคาญออกไปคนที่ได้เล่นเป็นพระเยซูก็คือโตโร่นั่นเองครับวาเด็กซ์อิจฉาน้องเลยบอกว่าถ้าเป็นพระเยซูก็ต้องโดนตรึงกางเขนสิใส่มงกุฎหนามด้วยนะและแก้ผ้าวิ่งตอนฝนตกด้วยซึ่งโตโร่ก็ไม่ได้สะทกสะท้านสักนิดเลยครับวันหนึ่งระหว่างที่เด็กๆกำลังเล่นกันอยู่นั้นพ่อของปีล่าที่เมาหัวลาน้ำก็เดินดุ้มๆเข้ามาคุยกับพ่อโตโร่เรื่องหมูเขารู้ข่าวที่พ่อแม่ของมาเรียถูกฆ่าตายเลยมาเตือนว่าอย่าสร้างปัญหาให้หมู่บ้านถ้ายังแอบเลี้ยงหมูไว้จะโดนหางเลขไปด้วยซึ่งเขาก็รับฟังต่อมาเด็กๆไปเรียนกับบาทหลวงตามปกติมาเรียถามบาทหลวงว่าพระเจ้าไม่สุงสิงกับผู้หญิงอย่างที่วาเด็กซ์บอกจริงๆใช่ไหมบาทหลวงจึงเลี่ยงตอบด้วยการให้มาเรียไปศึกษาเรื่องผู้หญิงที่ชื่อว่ามารีแห่งมักดาลาแทน มาเรียทำตามที่บาทหลวงสั่งเธออ่านเรื่องราวของมารีและสวมบทบาทเป็นมารีเธอเลือกพระเอกเข้าไปโกดังหลังหนึ่งท่ามกลางสายตาของเพื่อนๆในนั้นมีอ่างอยู่ใบหนึ่งเธอชวนเขาขึ้นอ่างและในอ่างนั้นยังเต็มไปด้วยหินสีสวยงดงามราวกับว่าเป็นมิตรภาพความรักของเด็กๆทั้งสองคนเลยแหละครับนั่นทำให้วาเด็กซ์หัวร้อนมากๆระหว่างทางกลับบ้านวาเด็กซ์เห็นทหารนาซีขี่จักรยานผ่านมาเลยตะโกนไปว่ามีคนยิวอยู่ตรงนี้แต่โตโร่ดันออกรับว่าเป็นยิวแทนพระเอกวาเด็กซ์เลยแก้ตัวว่าเขาแค่พูดเล่นโชคดีที่ทหารต้องรีบไปที่อื่นจึงไม่ได้เอาเรื่องพวกเขาอะไรมากเกือบไปแล้วล่ะครับฉากนี้พอกลับมาที่บ้านโตโร่ที่ได้รับบทเป็นพระเยซูนางก็อินสุดๆเอากิ่งไม้มีหนามสวมหัวไว้แล้วก็ใส่หมวกทับแม่บอกให้ถอดออกก็ไม่ยอมถอดออกจนพ่อต้องมาบังคับถึงได้ยอม ทางด้านพระเอกอยู่ที่บ้านนี้อย่างไม่ได้มีความสุขมากเขาเอาหินมาเรียงนับวันเวลาพ่อแม่มารับทุกวันแต่วันแล้ววันเล่าก็ยังไม่มีวี่แววสิ่งที่พระเอกทำได้ก็เพียงแค่ดูรูปครอบครัวของเขาไปพลางๆหลายวันต่อมาพ่อของโตโร่ก็บอกกับเมียเขาว่าจะต้องเอาหมูไปขายตามที่คำที่เพื่อนบ้านบอกเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเมียก็เป็นห่วงกลัวทหารนาซีจะจับได้แต่ก็รู้ว่ายังไงสามีก็ต้องเอาหมูไปขายอยู่ดีเมียสาวสุดสวยเลยเลิกห้ามเลยให้กำลังใจเขาด้วยการจัดให้สักหนึ่งดอกใหญ่ๆเสียงดันลั่นบ้านเด็กๆนี่มาแอบฟังส่วนเจ้าโตโร่นี่ตัวดีร้องเสียงเลียนแบบแม่อย่างสนุกสนานวาเด็กซ์เองก็เริ่มยอมรับพระเอกมากขึ้นแล้วล่ะครับพอถึงวันเวลาที่ต้องเอาหมูไปขายพ่อของโตโร่ไปกับพ่อของหนุ่ม skinhead เพียงแค่สองคนเขาล่ำลาเมียสุดที่รักและบอกว่าจะกลับมาพรุ่งนี้เช้าแต่พอวันรุ่งขึ้นก็ได้รับข่าวร้ายเป็นร่างอันไร้วิญญาณของสามีที่ตัวเปียกโชกไปด้วยเลือดพ่อของหนุ่ม skinhead ก็บอกว่าพวกเขาแยกย้ายกันไปและเขาบอกว่าเขาได้ยินคนพูดว่ามีทหารนาซียิงคนยิวคนยิวนั้นก็คือเพื่อนของเขานี่เองแม่ของโตโร่เสียใจมากเธอร้องไห้จนเสียสติกอดร่างอันไร้วิญญาณของสามีไม่ยอมปล่อยเลยจนโตโร่ต้องมาปลอบใจแม่ของเขา งานศพของพ่อโตโร่ถูกจัดขึ้นหลังจากนั้นโตโร่คอยปลอบโยนแม่เขาอยู่เสมอแม้ว่าพ่อตายไปแล้วเขายังไม่ร้องไห้สักนิดเลยช่างเป็นเด็กที่แข็งแกร่งทางด้านจิตใจเอามากๆแม่ของโตโร่เลยขอร้องให้พระเอกดูแลโตโร่ให้ดีแต่ใครจะรู้ว่าเด็กน้อยที่เข้มแข็งกำลังคิดอะไรอยู่เขายังคงเล่นบทบาทเป็นพระเยซูตามที่พี่เคยบอกไว้ออกไปวิ่งแก้ผ้าตากฝนเพราะคิดว่าวันหนึ่งจะได้เป็นพระเยซูจริงๆและจะสามารถพาพ่อกลับมาได้ทั้งพระเอกและวาเด็กซ์รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้จึงเข้าไปห้ามน้องไว้ทางด้านของแม่ที่เห็นน้องแก้ผ้าตัวเปียกโชกก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นและเข้าใจผิดว่าพระเอกไม่ยอมดูแลน้องทั้งที่เธอเคยขอไว้แท้ๆจึงโกรธและไล่พระเอกออกจากบ้านไป พระเอกเสียใจมากจึงหนีไปหามาเรียซึ่งมาเรียก็ต้อนรับเขาอย่างดีเขาให้นอนข้างๆและกอดปลอบกันจนนอนหลับไป พระเอกอยู่กับมาเรียหลายวันจนกระทั่งวาเด็กซ์มาหาพระเอกเพื่อบอกว่าตอนนี้โตโร่ป่วยหนักจากพิษไข้ที่ไปวิ่งตากฝนวันนั้นและเขาอยากเจอเด็กๆทุกคนในหมู่บ้านพระเอกสงสารน้องก็เลยยอมกลับไปโตโร่นอนซมอยู่บนเตียงพอแม่เห็นว่าพระเอกกลับมาก็ขอโทษเขาทันทีตอนนี้สภาพจิตใจของโตโร่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักเขาคิดถึงแต่เหตุการณ์วันที่แม่ร้องไห้เพราะว่าพ่อตายเลยพยายามชวนเด็กๆทุกคนให้เล่นบทบาทสมมุติกับเขาไปจนกว่าจะเสร็จและหวังว่าพ่อจะได้ฟื้นกลับมาเด็กน้อยโตโร่เชื่อสนิทใจว่าจะทำได้ฝั่งพี่ๆถึงแม้รู้ดีว่าถึงโตโร่เป็นพระเยซูต่อไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพ่อเขาก็ไม่มีวันฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิมแต่ทางเดียวที่จะช่วยเยียวยาจิตใจเด็กน้อยได้ก็คือเล่นตามน้ำไปก่อน กลางดึกคืนหนึ่ง พระเอกยังไม่นอนเลยเห็นว่าเจ้าหนุ่ม skinhead เดินย่องย่องท่าทางมีพิรุธผ่านบ้านเขาไป วาเด็กซ์บอกว่าเขาไปที่รางรถไฟอีกแล้ว ทั้งคู่ก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ วันต่อมาเด็กๆคนอื่นๆ ก็ยังคงเล่นตามน้ำกับโตโร่ไปตามปกติ แต่ปีล่าเด็กแสบจอมล้อเลียน พอโดนเจ้าหนุ่ม skinhead เป่าหู บอกว่าที่พวกโตโร่ทำมันช่างปัญญาอ่อนนุ่มนิ่มสิ้นดี ปีล่าเลยคล้อยตามและไม่เอาด้วยแล้ว โตโร่เสียใจมากบอกปีล่าว่าอย่าไปอย่าไปและร้องไห้อย่างหนัก พระเอกเห็นน้องโดนด่าก็เลยโมโห ปล่อยอันติโมงใส่ปีล่าจนจมูกแตกร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยล่ะครับ หลายวันต่อมาพระเอกได้ยินเสียงรถไฟ เขาเก็บความสงสัยไว้ไม่ไหว เลยแอบออกไปดู และเห็นว่ามีคนกระโดดลงรถไฟมา รถไฟที่ว่าเนี่ยครับคือรถไฟที่ขนชาวยิวไปขังไว้ที่ค่ายกักกัน เรียกได้ว่าเป็นนรกบนดินของชาวยิวเลยล่ะครับ คนที่ยังพอทำงานได้ก็ถูกใช้แรงงานเยี่ยงทาส และคนที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ก็จะถูกฆ่าอย่างทรมาน นับเป็นการกระทำที่ต่ำช้าไร้ซึ่งความเป็นคน และเหตุการณ์ก็มีจริงๆด้วยนะครับ และตอนนั้นชาวยิวถูกฆ่าที่ค่ายกักกันกว่า หกล้านคนเลยทีเดียว แล้วเรื่องต่อไปแอดจะหยิบมาสปอยให้ฟังนะครับพระเอกก็รู้แล้วล่ะครับว่ารถไฟนั่นมีอะไรที่ทำให้เขาสะเทือนใจมาก และคิดว่าพ่อแม่เขาอาจจะโดนแบบเดียวกันก็ได้ เช้ามาพระเอกเลยตั้งใจจะไปหาบาทหลวง และระบายความอัดอั้นใจนี้ให้ท่านฟัง แต่ยังไม่ทันถึงโบสถ์ก็ได้ยินว่าบาทหลวงกำลังเถียงกับพ่อของหนุ่ม skinhead เสียงดังมากๆ บาทหลวงสืบเรื่องการตายของพ่อโตโร่และพบว่าพ่อของเจ้าหนุ่ม skinhead นี่แหละครับเป็นคนอยู่เบื้องหลังโดยการยิงเขาก่อนจะแย่งหมูไปขายและเอาตังไปทั้งหมดบาทหลวงถึงจะรู้ความจริงแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เพราะยังไงพวกทหารนาซีก็ไม่ช่วยเหลือพวกเขาอยู่แล้วพระเอกได้ยินทุกอย่างและหวาดกลัวมากเพราะพ่อของเจ้าหนุ่ม skinhead เคยมาแกล้งถามเรื่องพระเอกและเขาก็รู้ว่าพระเอกเป็นคนยิวและก็กลัวว่าเขาอาจจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับพวกทหารนาซีได้บาทหลวงก็ได้แต่ปลอบใจว่าจะไม่มีใครมาทำร้ายเขาได้ทั้งนั้น ระหว่างที่คุยกันพระเอกเล่าให้บาทหลวงฟังว่าเขาเห็นรถไฟขนชาวยิวเมื่อคืนนี้และถามว่าพ่อแม่จะกลับมาไหมบาทหลวงก็ตอบไปตามความจริงว่าอาจจะไม่กลับมาพระเอกกลับมาบ้านด้วยความโศกเศร้าเลิกนับวันและทำใจว่าคงไม่ได้เจอพ่อแม่อีกแล้วยังดีที่แม่ของวาเด็กซ์และโตโร่ได้ปลอบใจเขาว่าให้เขาอยู่ที่นี่ได้ตลอดไปในเรื่องร้ายๆก็ยังพอมีเรื่องดีๆอยู่บ้างนะครับพระเอกและมาเรียพัฒนาความสัมพันธ์กันไปไกลทีเดียวถึงขั้นแต่งเนื้อแต่งตัวและสาบานตนเป็นคู่ชีวิตกันซะแล้วส่วนทางด้านของโตโร่ก็ยังไม่ละความพยายามเรื่องพ่อเขาทำตามพระเยซูจนเหลืออย่างสุดท้ายคือการตรึงกางเขนพี่ๆก็ตามใจทำให้ แต่พอเจ้าสองแสบผ่านมาก็ล้อเลียนบูลลี่พวกเขา และก็บอกว่าโตเป็นควายแล้ว ยังมาเล่นกันเป็นเด็กๆไปได้ หัดไปหาเงินเหมือนเขาบ้าง คนพี่ก็เลยปกป้องน้อง แถมไอ้เจ้าสกินเฮดเนี่ยมันเอาไม้ลูบหัวมาเรีย เหมือนมีท่าทีที่จะชอบมาเรียเหมือนกันนะครับคืนนั้นวาเด็กซ์และพระเอกแอบอยู่ที่ลานบ้าน และรอจนกระทั่งสองแสบเดินไปที่รางรถไฟ เขาทั้งสองก็สงสัยว่าสองคนนี้มาทำอะไรกันที่นี่ และได้พบกับความจริงว่าทั้งสองมาดักปล้นชาวยิวที่หนีตายกระโดดลงจากรถไฟ นับได้ว่าเป็นการกระทำที่ใจดำอำมหิตมากครับทั้งคู่กลับมาที่บ้าน สุดท้ายพระเอกก็เลยตัดสินใจบอกวาเด็กซ์ว่าเรื่องที่เขาได้ยินมาจากโบสถ์พ่อของเจ้าสกินเฮดเป็นคนฆ่าพ่อของวาเด็กซ์ไม่ใช่ทหารนาซีที่ฆ่าวาเด็กซ์ได้ยินก็อึ้งไปเลยครับ เขาไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับนอกจากเดินเข้าบ้านไปนิ่งๆ เช้าวันต่อมาเป็นเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส ทุกคนในหมู่บ้านไปโบสถ์ตามปกติมาเรียและพระเอกดันไปแซะเจ้าสกินเฮดว่าที่เขาไปปล้นชาวยิว เจ้าสกินเฮดรู้ทันทีว่าทั้งคู่รู้เรื่องเลยตามไปหาเรื่องพวกเขา ส่วนโตโร่ที่เห็นท่าทางผิดปกติเลยแอบตามไปดู เจ้าสองแสบได้ทำร้ายพระเอกและจับเขาโยนลงน้ำ แถมเจ้าสกินเฮดยังย่ำยีจิตใจของมาเรียเลวได้ใจจริงๆครับ น้องๆไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ โตโร่เห็นท่าไม่ดีเลยไปตามวาเด็กซ์ วาเด็กซ์เห็นสภาพเพื่อนทั้งสองคนก็สะเทือนใจเป็นอย่างมาก และคิดว่ายังไงก็จะต้องแก้แค้นให้ได้ เขาเตรียมปืนสั้นของพ่อเขาออกไปที่รางรถไฟพร้อมกับพระเอก เขาแอบดูเจ้าสกินเฮดกำลังปล้นครอบครัวชาวยิวอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจออกไปเผชิญหน้ากับเขา เจ้าสกินเฮดเห็นวาเด็กซ์ถือปืนเลยท้าว่าให้ยิงเขาซะ เพราะไม่เชื่อหรอกว่าวาเด็กซ์จะกล้าทำ แต่คนจริงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะ ยิงเข้าไปที่แท่งมหัศจรรย์ของเจ้าสกินเฮดเพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับมาเรีย และยิงอีกนัดเข้าที่อกเพื่อจบงาน วาเด็กซ์พูดว่าในเมื่อเขาต้องเสียพ่อไปเพราะพ่อของแกและพ่อของแกก็ต้องสูญเสียลูกชายไปเหมือนกัน สมน้ำสมเนื้อกันดีแล้ว สะใจได้ไม่ทันจะเท่าไหร่ พวกทหารนาซีก็ได้ยินเสียงปืนก็พากันแห่มา พระเอกก็บอกให้วาเด็กซ์ส่งปืนให้เขาและหนีไปซะ พระเอกปกป้องเพื่อนครับ เพื่อเตรียมตัวยอมรับชะตากรรมที่จะเกิดขึ้น แต่ไม่รู้ว่าโชคเข้าข้างหรือเปล่า ทหารนาซีดันเข้าใจผิดคิดว่าพระเอกเป็นคนดักปล้นยิว และยิงยิวตาย พวกเขากลับพอใจมากกว่า อย่างที่ว่าความทุกข์ทรมานของชาวยิว คือความสุขของพวกนาซีพวกนาซีให้รางวัลพระเอกเป็นหมวกทหารและเสื้อคลุม แถมยังพาพระเอกไปด้วย เช้าวันต่อมา พวกนาซีสั่งให้พระเอกทำอย่างที่ทำเมื่อคืนให้เพื่อนๆมันดู พระเอกก็ต้องจงใจทำครับ เขาถือปืนขู่ชาวยิวด้วยกัน ให้เอาของมีค่าออกมาให้หมด พระเอกก็ต้องทำเพื่อให้ตัวเองรอด ส่วนพวกทหารนาซีก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน พระเอกก็เห็นว่าวาเด็กถูกพวกนาซีจับตัวมา เขาปฏิเสธว่าไม่ใช่ยิว เป็นคนโปแลนด์ พระเอกเห็นดังนั้นเลยไปช่วยยืนยันกับทหารว่าวาเด็กซ์ไม่ใช่ยิวจริงๆ และเป็นเพื่อนกับเขา ทหารจึงยอมเชื่อ ส่วนคนอื่นๆที่ถูกจับมาก็โดนขึ้นรถไฟไปหมดทันใดนั้นเองโตโร่ที่แอบตามมาก็พยายามจะเข้ามาหาพวกเขาทหารนาซีเห็นก็เลยจับตัวขึ้นรถไฟไปด้วยพระเอกกับวาเด็กซ์รีบบอกว่าโตโร่เป็นน้องชายของพวกเขาทหารถามย้ำกับโตโร่ว่าที่พระเอกพูดเป็นเรื่องจริงไหมแต่โตโร่นั้นช่างไร้เดียงสาเขาไม่อาจโกหกและทรยศต่อพระเจ้าได้ว่าเขาไม่ใช่คนยิวเขาจึงส่ายหน้าและปฏิเสธไปทำให้โตโร่ถูกทหารนาซีต้อนขึ้นรถไฟไปค่ายกักกันในที่สุดเหตุการณ์ครั้งนี้แม้ว่าโตโร่จะต้องจากไปแต่พระเอกได้ไปขอร้องทหารนาซีและบอกว่าพวกเขาเป็นชาวโปแลนด์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับยิวเพื่อปกป้องคนอื่นๆเอาไว้ได้ทุกคนมารวมกันที่โบสถ์อธิษฐานให้กับโตโร่เด็กๆที่เหลือได้รับศีลมหาสนิทและกลายเป็นคริสเตียนพระเอกกล่าวทิ้งท้ายว่าเขาจะไม่มีวันลืมโตโร่และทุกๆคนที่ช่วยให้เขายังมีชีวิตอยู่หนังก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้อย่างที่ผมบอกกับผู้ชมทุกครั้งที่สปอยหนังเกี่ยวกับสงครามว่ามันนำมาซึ่งความสูญเสียเสมอเด็กน้อยที่ไร้เดียงสาอย่างพระเอกต้องกลายเป็นคนที่ยอมทรยศพวกพ้องเพื่อเอาตัวรอดจากความโหดร้ายส่วนวาเด็กซ์ก็ต้องมือเปื้อนเลือดเพราะความโลภของคนในสภาวะสงครามส่วนเด็กน้อยโตโร่ก็ต้องมาตายเพราะความป่าเถื่อนไร้มนุษยธรรมของพวกนาซีสงครามไม่ดีกับใครทั้งนั้นแหละครับส่วนตัวผมเองก็ยังยืนกรานไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบเช่นเดิมครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dopee1984 ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ